สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ยังคงอยู่ที่ประเทศอาร์เมเนียนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่2ค่ะ มีสถานที่ที่น่าสนใจที่จะนำทุกคนไปรู้จักหลายแห่งนะคะ แห่งแรกคืออารามฮักผัด และอารามซานาฮินค่ะ อารามโบราณทั้งสองแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองฮักผัด ทางตอนเหนือของประเทศอาร์เมเนียนะคะ อารามฮักผัดและอารามซานาฮินนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 1996 ทั้งสองอารามสร้างขึ้นในยุครุ่งเรืองของราชวงศ์คลูริเคียนค่ะ ราวคริสตศตวรรษที่ 10 ถึง 13 มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมผสมผสาน ระหว่างแบบไบเซนไทน์กับแบบพื้นถิ่นคอเคเซียน สำหรับอารามทั้งสองยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์เกือบ 100% แม้จะผ่านกาลเวลามานับพันปีแล้วก็ตามนะคะ นับว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของทั้งทางด้านศาสนา และทางด้านสถาปัตยกรรมของการก่อสร้างในยุคกลาง สร้างขึ้นโดยนักบุญนิชานในราวศตวรรษที่ 10 ค่ะ ซึ่งอยู่ในระยะเวลาการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์อาบาสที่ 1 นะคะ ต่อมาก็ได้ถูกสร้างขยายให้ใหญ่โตขึ้น และมีการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบอาร์เมเนียน และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของโลกในปีค.ศ. 1996 ด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือหมู่อารามโนราแวงค์นะคะ โนราแวงค์ในภาษาอาร์เมเนียมีความหมายว่าอารามแห่งใหม่ สร้างขึ้นโดยบิชอปฮอฟฮานส์ราวศตวรรษที่ 13 โดยในบริเวณหมู่อารามโนราแวงค์ประกอบด้วยโบสถ์3โบสถ์ โบสถ์แรกคือโบสถ์นักบุญคาราเพตโบสถ์ที่2คือโบสถ์นักบุญกริกอร์ที่มีห้องโถงโค้งอันสวยงดงามอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ และ 3 คือโบสถ์นักบุญอัตวาซัตซิน หรือโบสถ์พระแม่มารี ซึ่งเป็นโบสถ์ที่โด่งดัง เพราะเป็นโบสถ์2ชั้นที่มีทางเดินขึ้นเป็นบันไดแคบๆ ยื่นออกมาด้านนอก จะสังเกตเห็นว่าเขาติดราวเหล็กให้จับเพื่อปีนขึ้นลงได้ง่ายด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือกลุ่มอาคารสมานอฟนะคะ เป็นกลุ่มอาคารประกอบด้วยโบสถ์เซนต์จอร์จและวังของแคทอลิคอสเนอร์เซสที่ 3 สร้างในช่วงปีค.ศ. 643 ถึง 1952 โดยสร้างในจุดที่คาดว่าเป็นตำแหน่งที่นักบุญ Saint Gregory the Illuminator ได้มาพบและรักษากษัตริย์ ทิริแดตที่ 3 ที่นี่ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศที่กลายมาเป็นการนับถือศาสนาคริสต์ นั่นหมายถึงศาสนาคริสต์ในประเทศอาร์เมเนีย ถือกำเนิดขึ้นที่นี่โดยบุคคลสองท่าน คือนักบุญเกรกอรี the Illuminator และกษัตริย์ทิริแดตที่ 3 หลังจากนั้นคาดว่าจะพังลงมาจากสาเหตุแผ่นดินไหว โบสถ์ทั้งหมดนี้เดิมถูกฝังไว้หลายร้อยปีนะคะ เพิ่งมาขุดพบและค้นหาในช่วงปี คศ 1901 ถึง 1907 ค่ะ ต่อไปคือวิหารเก็กฮาร์ตนะคะ วิหารแห่งนี้เป็นการสร้างและแกะสลักด้วยมือทั้งวิหารค่ะ และใช้เวลาในการสร้างถึง 40 ปี ตัวอาคารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 13 เป็นวิหารที่งดงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของอาร์เมเนียนะคะ โดยส่วนของห้องโถงตัวโบสถ์มีการตัดหินสร้างเป็นโดมแกะสลักสวยงาม เพื่อทำเป็นห้องโถงและห้องต่างๆ ด้วยความศรัทธาในศาสนาคริสต์ และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก World Heritage Site เมื่อปีคศ 2000 วิหารที่สร้างอยู่ท่ามกลางเทือกเขาที่สวยงาม และยังมีส่วนที่สร้างโดยการตัดหินเข้าไปในภูเขาอีกด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือเยเรวานแคสเคดค่ะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์เปิดของเมืองเยเรวานนะคะ ซึ่งมีความงดงามทางศิลปะเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในเยเรวานค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะของโซเวียตรัสเซียในสงครามโลกครั้งที่สอง และเมื่อขึ้นไปบนด้านสุด สามารถมองเห็นวิวอันสวยงามของกรุงเยเรวานนะคะ พิพิธภัณฑ์นี้มีลักษณะเป็นขั้นบันได มี 5 ขั้นด้วยกัน รายล้อมด้วยสวนดอกไม้และรูปปั้นมากมาย ซึ่งตรงจุดนี้เป็นส่วนเชื่อมต่อไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ โรงละครโอเปร่า และอนุสาวรีย์อิสรภาพอีกด้วยค่ะ นี่คืออารามคอวิราบนะคะ อารามนี้ตั้งอยู่ที่เมืองคอวิราบค่ะ เป็นเมืองที่ชาวเอเมเนียทั่วโลก จะเดินทางมาทำพิธีจาริกแสวงบุญ เพราะตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ได้มีการบันทึกเหตุการณ์ในยุคโบราณว่า กษัตริย์ทิริเดตที่ 3 แห่งอาร์เมเนีย ได้จับนักบุญเกรกอรี ผู้ที่เป็นแกนนำในการชักชวนชาวอาร์เมเนียให้เปลี่ยนจากลัทธิพากานิซึมมานับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งต่อมานักบุญเกรกอรีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสังฆราชองค์แรกของอาร์เมเนียด้วยนะคะสำหรับนักบุญเกรกอรีนั้นในช่วงแรกถูกขังไว้ในถ้ำในเมืองแห่งนี้นานถึง 13 ปีค่ะ ปัจจุบันที่อารามเคอร์วิราบกลายเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับพิธีจาริกแสวงบุญ ซึ่งจากที่แห่งนี้สามารถมองเห็นภาพของภูเขาอารารัตที่ตำนานกล่าวว่าเป็นที่จอดของเรือโนอาห์สมัยน้ำท่วมโลกเมื่อ 7,000 ปีก่อนนะคะ อารามนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปีคศ 642 ค่ะ และเสร็จสิ้นการก่อสร้างเมื่อปลายศตวรรษที่ 17 มีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมโบราณอันสวยงาม ประกอบด้วยพื้นหลังที่เป็นแนวเทือกเขาอารารัตซึ่งประกอบด้วยภูเขาสองลูกที่ปกคลุมด้วยหิมะบนส่วนยอดตลอดทั้งปี ด้วยความสูงที่ 5,137 และ 3,896 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศอาร์เมเนียนะคะ เรื่องของประเทศอาร์เมเนียในตอนที่ 2 ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากเว็บ travelaroundtheworld.mag.com เว็บ olalajourney.com เว็บpantip.com topic 39412124 เว็บ gotogethertravel.com เว็บ letsgotour.net และเว็บ nwikipedia.org ค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ